ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับการที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับผมมาทำบั๊กหนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นบั๊กที่ใครหลายๆคนอาจจะเรียกร้องหรือว่าร้องขอกันเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะเกี่ยวกับบั๊กขาใหญ่ของขาดำซันจินั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งบั๊กนี้นะครับผมมันได้หายไปประมาณช่วงหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่ามันก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะหลังจากคลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับผมนะฮะบอกเลยนะครับว่าน่าจะมีคนใช้หรือว่าอาจจะมีคนทำเนี่ยนะครับผมนะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าบั๊กนี้มีประโยชน์อะไรก่อนนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมนะได้ความเท่ความสวยนะครับผมนะสองนะครับผมน่าจะโดดเด่นแล้วก็อาจจะเท่นะครับผมนะอาจจะว้าวเลยก็ได้นะครับผมนะฮะส่วนข้อที่3เนี่ยนะครับผมนะอาจจะดูโดดเด่นแล้วก็สะดุดตานั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนข้อเสียของมันก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะฮะก็มันไม่มีอะไรแหละนะครับผมนะแค่อาจจะดูว่ามันเท้าใหญ่ขึ้นนะครับผมนะอาจจะเป็นจุดเด่นของศัตรูอะไรประมาณนี้นี่คือข้อเสียนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้พี่จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะโอเคฮะในคลิปวิดีโอนี้พี่จะเอาจริงอีกเช่นกันนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะเกลือมาแทบจะทุก EP เลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะพร้อมไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมมาเป็นทางด้านของผลสเมิร์กนะครับผมนะฮะโอ้โหแม่เจ้าโว้ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเกลือไปไหนนะครับผมนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามันเก็บได้หรือเปล่านะครับเรียบร้อยนะครับผมนะเก็บก็ไม่ได้ขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผมว่ามันทำยังไงนะครับผมนะใครทำได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับผมนะฮะสิ่งของที่ต้องมีนะครับผมนั่นก็คือขาดำ V1 V2 นะครับผมก็ได้นะครับผมนะได้หมดเลยขอให้มันมีขาไฟก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับผมนะฮะต่อมาเป็นผลพานะครับผมนะจะถาวรหรือไม่ถาวรก็ได้นะครับผมนะฮะแต่ว่าขอให้มันตื่นก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะฮะมีแค่2อย่างเองนะครับผมในการทำนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าวิธีทำนั้นมันทำยังไงนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือการที่เราต้องเปลี่ยนจากพระที่ตื่นแบบนี้นะครับผมนะ ให้เป็นพระที่มันไม่ตื่นนะครับผมหรือว่าเป็นพระ V1 นั่นเองนะครับผมโดยการที่มาที่ตัวช้างตัวนี้นะครับผมนะฮะเปลี่ยนจากพระตื่นเป็นพระที่มันไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมโดยการสับสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับผมนะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราลองแปลงร่างดูนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะต่อมานะครับผมนะให้เรากดอันติหรือว่ากดขาไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะ หลังจากเปิดใช้ขาไฟเสร็จแล้วนะครับผมนะให้เรากลับไปใช้พระตื่นนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับผมนะสลับกันไปสลับกันมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ปราสาทกลางเลยนะครับผมนะฮะ แบบนี้นะครับผมนะเราก็ให้เราเนี่ยนะครับผมนะใช้หมัดอะไรก็ได้1หมัดนะครับผมนะฮะแบบนี้ครับกดใช้ไปเลยนะครับผมนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นหมัดอันนี้แล้วนะครับผมนะฮะต่อมานะผมนะให้กดแปลงร่างเป็นพระนะครับผมแบบนี้เลยนะครับตูง เป็นยังไงนะครับผมนะตอนนี้ก็กลายเป็นพระร่างใหญ่แล้วนะครับผมนะแล้วก็มีขาที่ใหญ่แบบนี้นั่นเองนะครับผมนะเบสลองทำดิ รู้สึกว่าจะมีข้างเดียวด้วยใช่ไหม เรียบร้อยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ซิเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงล่ะนะครับผมนะฮะมี2ข้างกับมีข้างเดียวพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับผมนะฮะก็เป็นบั๊กที่ดูสนุกนะครับผมนะดูตลกดีนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าเราแปลงร่างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมแบบนี้ฮะถ้าเราแปลงร่างคืนร่างเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นพาร์ทตัวใหญ่ที่มีเท้าโคตรใหญ่นะครับผมนะแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะดูแบบเท่เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแปลงเป็นตัวเล็กก็ได้นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับเราสามารถนะครับผมนะใช้ผลอื่นก็ได้นะครับผมนะฮะหรือว่าลงน้ำเอยอะไรเอยก็ได้หมดเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนผลดูนะครับผมนะจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะเราใช้ผลสั่นดูซิจะเป็นยังไงเอ่ยนะครับผมนะฮะถ้าเราใช้ผลสั่นก็ skill ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมนะแล้วก็ skill มง skill หมัดใช้ได้หมดเลยนะครับผมนะฮะก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ใช้บั๊กนี้นะครับผมนะฮะคุณผู้ชมคนไหนที่เอาไปใช้แล้วนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับผมนะฮะก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมนะฮะก็ขอให้สนุกกับการทำบั๊กละกันนะครับผมนะแต่ว่าอย่าไปหาทำจนแบบว่ามันน่าเกลียดนะครับผมนะฮะก็ทำพอได้รู้นะครับผมนะก็ทำเพียงแค่แบบพอเหมาะพอสมละกันนะครับผมนะอย่าไปทำจนแบบน่าเกลียดเกินนะอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับฆ่ามันก่อนยา
So you're still thinking.